16 กันยายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ สำหรับทุเรียนต้นที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ปรากฏว่าใบของเขาเหลืองแล้วก็ร่วง เมื่อเรามาดูตามสภาพของกิ่งแล้วปรากฏว่ากิ่งนี้เขาเป็นเชื้อรา ไฟทอปธอร่าร่วมกับ เชื้อราฟิวซาเรียมนะครับ เขาเกิดในช่วงที่ฝนตกชุกๆนั่นเอง ก่อนหน้านั้นประมาณ 2-3 เดือนก่อนก็เป็นปกตินะครับ อาการเขามารุนแรงในช่วงกลางฤดูฝนที่ผ่านมาสำหรับทั้งต้นนี้ปรากฏว่าเขามีอาการรุนแรงเพียงกิ่งนี้กิ่งเดียว ส่วนกิ่งอื่นๆนั้นดูเขียวเป็นปกติ แนวทางในการที่เราจะแก้ไขก็คือเราจะตัดกิ่งนี้ออกไปนะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ สำหรับกิ่งนี้นะครับที่เราเห็นนี่จะเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตัดจุดนี้ออกไปนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องตัดออกนะครับ แล้วก็พอเราตัดเสร็จ เดี๋ยวเราจะใช้ปูนแดงนะครับ ในการที่จะทาแผล ตัดเสร็จแล้วเอาไปไกลๆเลยนะครับ นี่ครับ โอเค เราจะเห็นว่าเอามาดูแผลใกล้ๆเลย ปรากฏว่า ขอบริมแผลตามเปลือกของเขาเหล่านี้นะครับ ถูกเชื้อราเข้าทำลายเปลือก เมื่อเชื้อราเข้าทำลายเปลือกจึงทำให้การส่งน้ำส่งอาหารบกพร่อง จึงทำให้กิ่งเหล่านี้เขา อยู่ในลักษณะ แห้งเหี่ยวนะครับ สำหรับการใช้ปูนแดงนี้เราใช้ผสมกับน้ำส้มควันไม้นะครับ เราจะเอามาทาแผลไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ตรงนี้ส่งกลิ่นออกไป ข้างนอก เพราะว่าถ้าหากว่าส่งกลิ่นออกไปข้างนอกแล้วก็จะทำให้ตัวมอดนะครับ มาเจาะซ้ำเติมตามต้นนี่ที่เห็นใกล้ๆนี้ก็คือมอดเช่นกันนะครับ สิ่งที่มันรุนแรงในช่วงฤดูฝนช่วงนี้ก็คือตัวมอดกับเชื้อรานะครับ เชื้อราไฟทอปธอร่าแล้วก็เชื้อรา ไฟทอปเทเลียมนะครับไฟทอปธอร่าแล้วก็ฟิวซาเรียมสองชนิดนี้รวมทั้งตัวมอดนะครับ ถ้าหากว่าเรามาดูใกล้ๆ เราก็จะเห็นว่าร่องรอยเล็กๆนี่เอามาดูครับ ร่องรอยเป็นจุดเล็กๆ ตัวนี้แหละคือร่องรอยของมอดนี่ครับ มอดเขามาเจาะซ้ำเติม อันนี้คือร่องรอยของเชื้อราที่เขาจะระบาดต่อไป เราจะทำการทดลองรักษาดูนะครับสำหรับต้นนี้ว่าเขาจะผ่านฤดูหนาวและฤดูร้อนไปได้หรือไม่นะครับ ส่วนกิ่งที่เราตัดแล้วนี่นะครับ เราก็เอาไปไกลๆเลยนะครับ ถ้าหากว่ามีเอาไปใส่กองฟืนกองไฟได้ก็ดี ส่วนกิ่งบางกิ่งนี่เราสำรวจดูก็ปรากฏว่า เขามีเหี่ยวบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็เกิดจากเชื้อราเช่นกันนะครับ ดังนั้นในการป้องกันเชื้อราในฤดูฝนนี่เราจะต้องหมั่นสังเกตหมั่นแก้ไขหมั่น แต่งกิ่งให้มันโล่งนะครับ ถ้ามีปัจจัยในการพ่นใส่ป้องกันไว้ ก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ